I was busy thinking.
สวัสดีครับ คลิปนี้มาเป็น 5 ทิปแล้วกันนะครับ 5 ทิป iOS 15 นะครับ อ่ะ จริงๆมันมีหลายอันนะครับ แต่ว่ามี 5 อันเนี่ยที่ผมรู้สึกชอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองรีวิวให้ดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ มาว่ากันเรื่องตัวแรกเลยนะครับ Text Camera ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตามากนะครับ อ่ะ มันทำอะไรได้บ้างครับ ก็คือในกรณีที่สมมุติ อ่ะ อันนี้เป็นตัวช่วยนะ ภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ วาสลีน จะพิมพ์ใช่ไหม เราไปที่กล้องครับ ตอนนี้มันก็จะมีสัญลักษณ์มาครับ เดี๋ยวผมวางมันแบบนี้นะ นี่ครับ แตะหนึ่งทีครับ มันจะมีตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย ที่เป็นไอคอนเหมือน QR code นะครับ เหมือนอ่านแบบนี้ก็ต้องกดเข้าไปดูปุ๊บ เห็นไหมครับ จะขึ้นแล้วครับ วาสลีน เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปทำอะไรต่อได้นะครับ มีทั้งคัดลอกข้อความเลือกทั้งหมดค้นหาแปลภาษานะครับ เดี๋ยวลองคัดลอกปุ๊บ เอาไปทำอะไร เอาไปปู้ยี่ปู้ยำในโน้ตได้นะครับ ในโน้ตได้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวลบอันเก่าก่อนนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราเอามาวางใหม่ มาวางปั๊บ ตู้ดิวมาแล้วครับ เห็นไหม คำเดียวกันเลยครับ สมมุติว่าเราไปเห็นข้อความยาวๆเนี่ย แล้ว <laughs> ขี้เกียจพิมพ์นะครับ ก็ก๊อปมาวางแบบนี้ได้นะครับ อย่างมันต่อยอดได้นะ อย่างสมมุติมันเปิดในตัวโน้ตได้เลยเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เปิดในกล้องใช่ป่ะ อันนี้เปิดในโน้ตนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคที่2เลยก็แล้วกันนะ สมมติผมนิวมาแล้วก็แตะค้างหนึ่งที ก็จะมีสัญลักษณ์ตรงกลางไหมครับ นี่ครับ ก็ถ่ายได้เหมือนเดิมครับ ถ่ายได้เลยครับ อันนี้สะดวกกว่าครับ ก็คือไม่ต้องเปิด เมื่อกี้มันต้องถ่ายแล้วค่อยเปิดโน้ตใช่ป่ะ อันนี้ก็เปิดโน้ตไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็เนี่ย copy ข้อความได้เลยครับ แล้วก็แทรก กดแทรก ปึ๊บ เห็นไหมครับ มาแล้วข้อความ คนขี้เกียจครับ มันก็พิมพ์ได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มันยังใช้กับพวก LINE ก็ได้นะ สมมติขี้เกียจพิมพ์เหมือนกัน ไอ้คำว่าวาสลีนนี่จะขี้เกียจอะไรตั้งหนา กดเลยครับ นี่มันมีโลโก้ขึ้นมาเห็นไหม เหมือนเดิมครับ <laughs> ขี้เกียจพิมพ์ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ขี้เกียจพิมพ์ครับ แล้วก็ส่งไปเลย เนี่ย สะดวกสบายนะครับ Text Camera นะครับ ทีนี้มันก็จะมีโผล่มาตามแอปอื่นด้วยนะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกัน ลองแตะค้างดูครับ แตะค้างถ้ามันขึ้นไอคอนแบบนี้นะครับ ก็คือมันติดนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆ ตอนแรกนะครับ ใครที่ตั้งเป็นภาษาอังกฤษ มันจะขึ้นครับ แต่ว่าใครตั้งภาษาไทยไม่ขึ้นนะครับ ผมก็หัวร้อนอยู่แป๊บหนึ่งเหมือนกันนะครับ วิธีตั้งค่านะครับ เดี๋ยวไป setting ก่อนนะครับ setting แล้วก็ตั้งค่าภาษาครับ ทั่วไปก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับภาษาและภูมิภาคไหมครับ กดเข้าไปครับ ไปติ๊กอันนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยไอไปติ๊กอันนี้เข้ามาก่อนนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมลองติ๊กแบบนี้แล้วไปสแกนให้ตายก็ไม่ติดครับ ผมแม่งหัวร้อน เอ๊ะทำไมคนอื่นทำได้ ฉันทำไม่ได้ครับ มันไม่ขึ้นเห็นไหมครับ มันไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น แตะยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ แตะยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ ต้องไปเปิดก่อนนะจ๊ะ นี่ ไม่งั้นเราจะนี่เปิดใช้ครับ เราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับสแกนใหม่ เข้ากล้อง จิ้ม จึ๊ก จึ๊กมาแล้ว ปุ๊บ เห็นไหม เห็นไหม ต้องเปิดก่อนนะจ๊ะโอเคครับ1ทิกผ่านไปนะครับ แล้วก็เอาไป2แล้วนี่นะคามาร่ากับโน้ตถือว่าเป็น2อันแล้วกันนะ ต่อไปครับ ไอที่ผมชอบสุดๆก็คือดูรายละเอียดรูปภาพนะครับ น่าจะทำตั้งนานแล้ว Android มีตั้งนานแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ หารูปภาพมาก่อน หารูปที่ผมถ่ายจากกล้องใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างรูปนี้ครับ รูปนี้ผมใช้กล้อง mirrorless ถ่ายแล้วเราก็ไถขึ้นมาครับ เห็นไหมขึ้นรายละเอียดแล้วครับ ถ่ายเมื่อวันเสาร์นี่วันเสาร์เดือนนู้นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ Panasonic G85 ไอ้ยะ มันรู้ได้ไงเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็มี เลนส์บอกนะครับ40 150 นะครับ แล้วมีความละเอียดกี่ล้าน กี่ล้าน ISO เท่าไหร่บอกหมดนะครับ speed shutter เท่าไหร่ ดี อันเนี้ยดีสุดๆ ดีมากๆครับ น่าจะทำตั้งนานแล้วคุณพระ ทีนี้แม่งเจ๋งตรงที่ว่า ไอ้รูปที่แต่งจากแอปมันก็ยังรู้นะครับ ไม่รู้มันรู้ได้ไงวะ เดี๋ยวผมเปิดก่อนรูปที่ผม retouch ไว้อะ มีบ้างไหมเนี่ยนะครับ สมมุติว่าอันเนี้ยน่าจะ Lightroom มั้ง นี่ครับมาแล้วเห็นปะ Lightroom บันทึกจาก Lightroom นะครับ วันที่เท่าไหร่ แต่ก็มีข้อมูลบอกอยู่บ้างนะครับ เลนส์เท่าไหร่นะครับ ไอ้4 เมกขนาดเท่าไหร่ ความจุเท่าไหร่บอกหมดนะครับ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ไอ้รูปที่ใช้ iPhone ถ่ายแม่งก็บอกนะครับ iPhone 11 แต่เครื่องนี้ 12 Pro นะ เดี๋ยวดู 12 Pro บอกไหม บอกอยู่แล้วแหละ ขนาดไอ้นี่ยังบอกเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ไง 12 Pro กล้อง telephoto โอ้บอกเลนส์ด้วยครับ ใช้ tele ถ่ายนะครับ 52 มม. เจ๋งครับ เจ๋ง มีบอกหมดนะครับ มีบอกหมดนะครับ ถ้าไม่อยากปัดขึ้นปัดลงก็เลือกตรงนี้ก็ได้ครับ ไอตัวอะไรเอ่ยเนี่ยครับ ตู้ดิวเฮโตลึกไปกว่านั้นก็จะมีพวกถ่ายที่ไหนอะไรยังไง อันนี้มีอยู่แล้วเนาะ เจ๋งไหมล่ะ เจ๋งสิ น่าจะทำตั้งนานแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ วิดีโอครับ วิดีโอ แหม ผมชอบวิดีโอนะครับ ไอคีย์ลัดวิดีโอครับ เปิดไปที่กล้องใช่ปะ สมมติฉันจะถ่ายวัสลีนนะครับ คีย์ลัดก็คือถ้าสมมติเราจะถ่ายวิดีโอใช่ปะ เราปัดไปทางขวานะครับ เราปัดไปทางขวา แตะแล้วปัดไปทางขวา มันจะกลายเป็นวิดีโอใช่ปะ อันนี้ถ่ายแล้ว แล้วก็ปัดขึ้นครับ มันเป็นซูม อ้าว ไม่ซูมอ่ะ เอาปัดตรงนี้ครับ ขอไป โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะเอาใหม่นะปัดไปปึ๊บ แล้วก็แตะปึ๊บซูมแล้วบันทึกไปซูมไปเห็นไหมบันทึกไปซูมไป เยโดตอนแรกทำไม่ได้นะตอนแรกซูมไม่ได้นะครับตอนหลังซูมได้แล้วเดี๋ยวลองดูที่ผมถ่ายไว้ ซูมไหมปื๊บเห็นป่ะ ปื๊บซูมครับซูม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  สักทีครับสักทีแล้วก็แถมอีกอันหนึ่งถ้าถ่ายรัวก็เหมือนเดิมครับถ่ายรัวก็ปัดไปทางซ้ายรัวปั๊บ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 8รูปนะครับ แล้วก็สามารถกดเลือกตรงนี้ได้นะ เลือกนะครับอันนี้มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วสมมติ เราชอบรูปนี้แตะไปนะครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นมันก็จะถามว่าไอ้รูปอื่นเก็บไหมหรือว่าเก็บรูปเดียวครับเราก็บอกเก็บรูปเดียวเว้ย รูปอื่นหายไปแล้วครับทีนี้ผมก็ลบทิ้งแม่งทั้งหมดเลย ไม่เอาเว้ย โอเคประมาณนี้ครับแล้วก็4แล้วต่อไป5ครับ5 ก็คือมันมีไอ้ตัวนี้เพิ่มมาครับโฟกัส ปัดลงมาใช่ป่ะโฟกัสกดเข้าไป มีละเอียดยิบเลยครับทีนี้นะครับข้อมูลแน่นเลยครับทีนี้ ห้ามรบกวนนะครับ ส่วนตัวเวลาทำงานเวลานอนหลับนะครับก็ไปตั้งค่าได้อย่างสมมติผมจะตั้งเวลาทำงานใช่ป่ะแตะเข้าไปครับก็กดตั้งค่าครับมันก็จะบอกนะครับเนี่ย คุณจะตั้งค่ายังไงได้เลยนะครับคือทำงานก็คือสายเข้าได้ไหมไม่ให้สายใครโทรมาติดไม่ติดมีหมดนะครับลองเล่นดูนะครับ ผมชอบตั้งไว้ตอนนอนครับมันดีมากเลยนะครับเวลานอนเนี่ย ไม่มีใครรบกวนครับแล้วเวลา เขาจะมาส่งงานครับเขาโทรหาผมครับไอเวรโทรไม่ติดครับมัวแต่หลับอยู่แป๊วแววแววงานหายครับอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีต้องใช้ให้มันถูก สุขลักษณะนะครับเอ้ยให้มันถูกการใช้งานนะครับโอเคเอาไป5ทิปแล้วกันนะครับผมว่า5ทิปนี้ก็รู้แล้วแหละนะครับอันอื่นก็มีเยอะนะครับลองไปดูของ ช่องอื่นๆนะครับเขารีวิวละเอียดมากผมเอาแค่5ทิป ที่ใช้งานก็พออ้าวมันมี widget อีกสักหน่อยก็คันไม้คันมือ widget ครับ widget แตะค้าง ปึ๊บแล้วก็บวกข้างบนครับ widget อยากได้ไหนก็ถ้าแตะมาเลยครับอยากได้ไหนก็แตะมาเลยครับแตะมาได้เลยครับ แตะมาได้เลยครับเนี่ยแตะลายปึ๊บ ลายเพิ่ม widget ลายปึ๊บ นี่เสร็จสิ้น ประมาณนี้ครับมันก็เอามาให้มันลกๆ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีอย่าลืมไปอัพกันนะจ๊ะบ๊ายบาย iOS 15 จ้า